แมลงก้นกระดก แมลงตัวร้ายมาพร้อมปลายฤดูฝน ลักษณะของแมลงก้นกระดก มีขนาดลำตัวยาวประมาณ เจ็ดถึงสิบ มิลลิเมตร ส่วนหัวเป็นสีดำ ท้องสีส้ม ยกเว้นปล้องสุดท้ายของท้องมีสีดำ ปีกสีน้ำเงินเข้ม บริเวณปลายของท้ายสามารถกระดกขึ้นลงได้ จึงเป็นที่มาของด้วงก้นกระดก สามารถพบแมลงชนิดนี้มาก ในช่วงฤดูฝน บริเวณพงหญ้าที่มีความชื้น ใกล้หนองน้ำ สามารถพบแมลงชนิดนี้ได้ในเวลากลางคืน ซึ่งเป็นแมลงขนาดเล็ก สามารถลอดผ่านมุ้งลวดเข้ามาบริเวณบ้านเรือนได้ และชอบออกมาเล่นแสงไฟสว่างในตอนกลางคืน ลักษณะของอาการเมื่อสัมผัสผิว ผื่นไม่ได้เกิดจากแมลงกัดหรือต่อย แต่เกิดจากการสัมผัสไปโดนสารเคมีจากตัวแมลง ซึ่งสารชนิดนี้มีชื่อว่า สารพิเดริน มีฤทธิ์เป็นกรดอ่อน สามารถทำลายเซลล์เนื้อเยื่อผิวหนังได้ เมื่อเราสัมผัสหรือบี้ตัวแมลง จนทำให้สารชนิดนี้หลุดออกมา แล้วมาสัมผัสที่บริเวณผิวหนังผู้ป่วย สารชนิดนี้เป็นสารที่ก่อให้เกิดการระคายเคืองต่อผิวหนัง ทำให้บริเวณที่สัมผัสเกิดการระคายเคือง เป็นผื่นแดง มีลักษณะขอบเขตชัดเจน คล้ายรอยไหม้ เป็นทางยาว เป็นเส้นหรือเป็นตุ่มน้ำใส หรือคล้ายงูสวัด จึงทำให้เราคิดว่าเป็นเริม จะเกิดเป็นผื่นและอาการหลังจากการสัมผัส หกถึงสิบสอง ชั่วโมง กรณีที่สัมผัสโดนบริเวณตาจะมีอาการดังนี้ ตาแดง ระคายเคืองตา อาจรุนแรงถึงขั้นตาบอดได้ วิธีการรักษา เมื่อเราสงสัยว่าโดนแมลงชนิดนี้ มีอาการปวด แสบ ร้อน คัน และเป็นผื่นแดง ให้ล้างด้วยสบู่หรือน้ำสะอาดหลายๆครั้ง แสบหรือคันมาก ให้ใช้การประคบเย็นเพื่อลดอาการ มีผื่นแดงเล็กน้อย จะหายเองได้ใน สองถึงสาม วัน หากมีผื่นเพิ่มมากขึ้น หรือตุ่มน้ำขนาดใหญ่ ควรไปพบแพทย์เพื่อทำการรักษา เมื่อพบเห็นหรือถูกแมลงชนิดนี้เกาะที่ร่างกาย ห้ามตีหรือขยี้ด้วยมือเปล่า ควรเป่าสะบัดแมลงบนผิวหนังออก พยายามไม่สัมผัสแมลง และรีบล้างผิวหนังบริเวณที่สัมผัสกับแมลงด้วยน้ำเปล่าและสบู่ให้เร็วที่สุด วิธีป้องกัน แมลงมีขนาดเล็ก สามารถลอดผ่านเพื่อหลุดมาในบริเวณบ้านเรือนได้ จึงควรมีการป้องกันด้วยมุ้งลวด แมลงก้นกระดกชอบแสงไฟ ควรตรวจสอบที่นอนเสมอหรือกางมุ้งนอน ปิดประตูปิดหน้าต่างให้สนิทก่อนฟ้ามืด เพื่อป้องกันแมลงก้นกระดกบินตามแสงไฟเข้ามาในบ้าน เปลี่ยนหลอดไฟเป็นสีเหลืองแทนสีขาว หากพบแมลงชนิดนี้ชุกชุมบริเวณที่พักอาศัย ให้ตรวจหาและกำจัดแหล่งน้ำที่เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ กำจัดแหล่งที่อยู่ของแมลงก้นกระดกด้วยการตัดหญ้ารอบบ้านให้สั้นอยู่เสมอ เศษอาหารและเศษผักให้ใส่ถุงดำ มัดปากให้แน่น นำไปทิ้งถังขยะนอกบ้าน เนื่องจากเศษอาหารเหล่านี้เป็นแหล่งอาหารของแมลงก้นกระดกเช่นกัน